สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ตลาดการเงินโลกกำลังก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ เมื่อสถาบันการจัดทำดัชนีชั้นนำระดับโลก อย่าง S&P Global ได้เปิดตัวดัชนีสุดล้ำ S&P Digital Market 50 Index หรือที่เรียกกันสั้นๆว่า DM50 ซึ่งถือเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ที่ S&P ได้รวมเอาหุ้นของบริษัทที่เกี่ยวข้องกับคริปโต เข้าไว้ในตะกร้าเดียวกันกับสกุลเงินดิจิตอลอย่างเป็นทางการ ดัชนี DM50 คืออะไร ดัชนี DM50 นี้ถูกออกแบบมาเพื่อให้นักลงทุนสามารถกระจายความเสี่ยง และเข้าถึงการลงทุนในโลกสินทรัพย์ดิจิตอลได้ง่ายขึ้น โดยมีองค์ประกอบหลัก 2 ส่วนดังนี้ 1. หุ้น 35 ตัว คัดเลือกจากบริษัทในตลาดสหรัฐที่มีส่วนร่วมในการให้บริการด้านคริปโต บริษัทโครงสร้างพื้นฐาน ผู้พัฒนาบล็อกเชน และแพลตฟอร์มฟินเทค โดยต้องมีมูลค่าตลาดไม่ต่ำกว่า 100 ล้านดอลลาร์สหรัฐ ยกตัวอย่างเช่น หุ้นที่เกี่ยวข้องอย่าง Coinbase และ MicroStrategy ก็มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างโดดเด่นในช่วงที่ผ่านมา 2. คริปโตเคอเรนซี 15 สกุล คัดเลือกจากสกุลเงินดิจิตอลที่มีมูลค่าตลาดสูงกว่า 300 ล้านดอลลาร์สหรัฐ เพื่อให้มั่นใจในสภาพคล่องและความน่าเชื่อถือ จุดเด่นที่สำคัญของดัชนีนี้ คือการออกแบบที่รัดกุม โดยมีการจำกัดน้ำหนักของสินทรัพย์แต่ละอย่างให้ไม่เกิน 5% ของดัชนีทั้งหมด เพื่อช่วยกระจายความเสี่ยง และลดความผันผวนจากการที่สินทรัพย์ใดสินทรัพย์หนึ่งพุ่งขึ้นหรือลงอย่างรุนแรง ทำไม DM50 ถึงสำคัญต่อตลาดการเงิน การเปิดตัวดัชนี DM50 ครั้งนี้ ถือเป็นก้าวสำคัญของ Wall Street และตลาดการเงินดั้งเดิม ที่จะผนวกเข้ากับกระแสสินทรัพย์ดิจิตอลอย่างเต็มรูปแบบ ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงการยอมรับในระดับสถาบัน การที่ผู้สร้างมาตรฐานโลกอย่าง S&P ยอมรับและสร้างดัชนีที่รวมคริปโตเข้ามา แสดงให้เห็นถึงการยอมรับว่าคริปโตเคอเรนซีไม่ใช่แค่สินทรัพย์ชายขอบอีกต่อไป แต่เป็นส่วนหนึ่งของตลาดการเงินหลักแล้ว การเข้าถึงที่ง่ายขึ้น ดัชนีนี้ร่วมมือกับ Dinari แพลตฟอร์มฟินเทค เพื่อออกแบบโทเค็นที่จะทำให้นักลงทุนสามารถเข้าถึงการลงทุนในตะกร้าทั้งหุ้นและคริปโตได้ในผลิตภัณฑ์เดียว มาตรฐานระดับโลก ดัชนี DM50 จะถูกปรับสมดุลหรือ rebalance ทุก 3 เดือน โดยใช้มาตรฐานเดียวกับดัชนีระดับโลกอย่าง S&P 500 เพื่อรักษาความน่าเชื่อถือและความทันสมัยอยู่เสมอ และในช่วงเวลาที่ดัชนีนี้กำลังจะเกิดขึ้น เราก็เห็นความเคลื่อนไหวในตลาดคริปโตอย่างต่อเนื่อง โดยในเร็วๆนี้ บิตคอยน์ก็เพิ่งจะทำสถิติ All Time High หรือสูงสุดตลอดกาลไปอีกครั้ง ทำให้การจับตาดัชนี DM50 ยิ่งน่าตื่นเต้น S&P Digital Market 50 Index จึงไม่ใช่แค่ดัชนีใหม่ แต่เป็นสัญญาณที่ชัดเจนว่าโลกการเงินกำลังเปลี่ยนผ่าน นำเสนอมิติใหม่ของการลงทุนที่ผสานสินทรัพย์ดิจิทัลเข้ากับหุ้นเทคโนโลยีชั้นนำได้อย่างลงตัว นักลงทุนที่สนใจในนวัตกรรมใหม่ๆ การกระจายความเสี่ยงในกลุ่มสินทรัพย์ดิจิทัล คงต้องติดตามความเคลื่อนไหวของดัชนี DM50 นี้อย่างใกล้ชิดเลยนะครับ ดร.พงษ์ RDI 100 สำหรับคนที่กินอาหารไม่ครบ 5 หมู่ พักผ่อนน้อยใช้สมองหนัก ต้องห้ามพลาด สนใจกดสั่งซื้อได้ที่ตะกร้าในคลิปเลยนะครับ